โอเคฮะทุกคนนะวันนี้ก็กลับมาอยู่เกมหม้อไฟแห่งความสุข ใน part ที่2นะคือตอนนี้เนี่ยกิจการร้านหม้อไฟผมเนี่ยคือขยายไปได้ เยอะอยู่เหมือนกันนะตอนนี้มีเงินอยู่ 450,000นะทุกคนไม่ได้ใช้ทำอะไรเลยนะ อ่ะมาดูอย่างแรกที่อัปเดตเลยดีกว่านะทุกคนผมไล่เก็บพนักงานเกือบทุกคนละที่เป็นที่สามารถซื้อได้นะ ก็เนี่ยสามารถจ้างได้ก็มีประมาณนี้ ที่เหลือมันต้องปลดล็อกรอปลดล็อกนะทุกคน เนาะ มาดูห้องครัวนี่เป็นไงพนักงานโคตรเยอะ เดี๋ยวดูต่อไปนะ วันนี้เนี่ยผมจะมาเก็บกวาดในโซนของดีบุก1แล้วกันเนาะทำไมต้องเป็นดีบุกวะ <laughs> โอเคเดี๋ยวจัดการเลยแล้วกันนะทุกคนมีเงินอยู่พอดีนะ 13,800 จัดไป เนี่ยก็ แล้วไงต่อ แค่นี้เหรอ ฮะมีอะไร <laughs> โอเค อย่างแรกเลยคือตอนนี้เนี่ยผมจะทำการคิดค้นนะซึ่งเรามี คิดค้นอยู่ที่ 19 อันนะ เดี๋ยวเราทำการคิดค้นนี้ก่อนแล้วกันนะเบสน้ำซุปนะทุกคน เราสามารถกดได้แค่2ครั้งนะทุกคน โอเคเดี๋ยวกดเลยนะปึ๊บครั้งแรกนะ วับนี่คิดค้นสำเร็จนะโอ้โหต้นทุน29เอ้ยต้นทุน28ราคาขาย90โคตรโหดโคตรโหดเอาจริงอีกอันหนึ่งอะ ขอแพงๆหน่อยได้ปะ มันก็นะ ไม่เท่าไหร่นะทุกคนแต่อันเมื่อกี้ดีมากเลยนะเดี๋ยวผมไปอัปเกรดก่อนแล้วกัน เนี่ยทุกคนเราได้น้ำซุปมาเมื่อกี้นะโอ้โห ผมบอกเลยว่าของโคตรดีนะอัพไปเลย 3,000 นะ 11,000 โอ้ 47,000 เลยเหรออัพได้ปะ ไม่ได้นะต้องเป็นดีบุกขั้น2นะทุกคนก็เดี๋ยวอัพไปแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ มาดูว่าเราต้องทำอะไรบ้างนะอย่างแรกเลยก็คือ นี่เลยอะปลดล็อกห้องส่วนตัว1โต๊ะเก้าอี้นะ ดีนี่หรอโอเคจัดไปฮะโอ้โห ห้องส่วนตัวถือว่าใช้ได้นะทุกคน โต๊ะโคตรใหญ่นะผมว่าได้เงินดีแน่เลยโต๊ะนี้คอยดูนะก็ต่อไปมีอะไรบ้างนะเดี๋ยวเรามาดูดีกว่า ตรงนี้เรารับไปแล้วต่อไปก็ปลดล็อกห้องส่วนตัว ติดแอร์1ตัวแล้วใช่ไหมเป็นแอร์ใช่ปะ จัดไปฮะ โอเคเป็นดีบุกขั้น2นะตอนนี้เราสามารถอัปเกรดอะไรได้หลายๆอย่างนะ เดี๋ยวมาดูที่โซนอาหารก่อนแล้วกันนะทุกคนอาหาร ผมจะอัปเกรดอันนี้ได้ไหมเนี่ย เอ้ยอัปเกรดได้นะทุกคนอัปเกรดได้ โอ้ 200,000เลยเหรอเราไม่น่าไหวว่ะเดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อนแล้วกันทุกคน ต่อไปเนี่ยเราจะทำการ ตกแต่งนะโอ้โต๊ะใหญ่โต๊ะใหญ่มาแล้วมาแล้วเราก็รับ quest ไปเรื่อยทุกคน quest เราคือน่าจะได้เยอะอยู่อ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ ตกแต่งห้อง 27,000 ว้าว เอาเรื่องจัด นี่ฮะเรามีทีวีด้วยตอนนี้ แล้วก็ปลดล็อกห้องส่วนตัวนะตกแต่ง2คืออะไรวะ ตกแต่ง2ห้องห้อง2อ่านสับกันอีกอ๋อ คือแบบอัปเกรดให้มันดูแบบ VIP ยิ่งขึ้นใช่ไหม เฮ้ยห้องนี้ใช้ได้นะทุกคนโคตรหรู ตรงนี้มันยังไม่น่ามีอะไรนะเดี๋ยวเราทำตาม quest ไปก่อนแล้วกันนะทุกคน มาโซฟา เฮ้ยไม่ได้อ่ะใช่ไหม ใช่ปะไม่ได้ใช่ปะ เดี๋ยวดูดิ ปลดล็อกห้องส่วนตัว1โซฟานะทุกคน ต้องเป็น ดีบุกขั้น3นะก็โซฟาเรายังไม่ได้นะ ตอนนี้เราเป็นแค่ระดับไหนเองอะมันไม่เท่าไหร่นะ เนี่ยทุกคนเดี๋ยวเรา ทำการนะ ซื้อไอ้พวกนี้ไปเลยแล้วกันเนาะมันก็ไม่แพงเท่าไหร่นะเดี๋ยวซื้อไปก่อนเลย อย่างละ 5,000 4,000 5,000 อะเดี๋ยวเราซื้อไปก่อนนะ เราต้องการให้มันนี่ฮะเพิ่มแต้มร้านเรื่อยๆนะ มีอะไรอีกบ้างอันนี้ 3,600 นะซื้อเลยแล้วกัน แล้วก็มี1,800 โอ้จิบจิบเนี่ยโต๊ะเครื่องปรุงซื้อไปเลย นี่ฮะแล้วก็เป็นคอมพิวเตอร์รุ่นเก่านะโอ้โหเอามาทำไมในรุ่นเก่าเขาใช้รุ่นใหม่กันหมดแล้ว มีอะไรอีกปะ พื้นอ๋อพื้น 3,600 โคตรดีนะทุกคนอันนี้เดี๋ยวอัปเกรดเป็น อันนี้อะไรอ่ะเอาแต่งไปก่อนนะทุกคนตอนนี้ 7,200 อัพไปเลยเนี่ยพื้นดูดียิ่งขึ้นเหลือตรงนี้เนี่ยยังไม่ได้อัปเกรดโอเคเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นะก็ขั้น3นะต้องมีอะไรบ้างนะโอ้โหสิ่งอำนวยความสะดวกนะเพิ่มขึ้นเลย ยืนยัน สิ่งอำนวยความสะดวกก็มีเนี่ยใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวซื้อไปก่อนนะไม่รู้จะขึ้นหรือเปล่าเอาขึ้นไว้ทุกคนเดี๋ยวเราไปอัปเกรดอาหารด้วยแล้วกันนะอัปเกรดอาหารก็ อาหารเดี๋ยวเราอัพเป็นอันไหนที่มันต้นทุน14ราคาขายอันเนี้ยน่าอัพนะทุกคนอัพไปเลย 6,900 นะอุ้ยไม่ได้แล้วได้แค่นี้อันนี้ก็อัพไปนะทุกคน อันนี้ด้วยเช่นกันนะอัพไปก่อนแล้วก็ อันนี้นะ นี่ที่มันเขียนว่าเอกลักษณ์นี่คือน่าจะดีนะ อัพไปเลย อัพได้แค่นี้นะอ๋ออย่างอื่นก็อัพเลยแล้วกันนะทุกคน ไม่เป็นไรหรอกมันคือมันไม่ได้แพงมากนะอาหาร เราก็อัพไปเรื่อยๆเลย ทุกอันนะทุกอัน โอเคเราอัพอาหารมาหมดแล้วก็ตรงนี้เราอัพไปเลยแล้วกันนะน้ำซุปอัพไปเลย ไม่ต้องกลัวเงินหมดนะเงินเรามีเยอะอยู่เหมือนกัน อัพไปนะน้ำซุปเอ้ยน้ำจิ้มอันนี้ อัพไป เดี๋ยวเราไปสุ่มอาหารต่อดีกว่านะทุกคนเราลืมคิดค้นอันนี้เลย ก็คิดค้นไปแล้ว10ครั้งปุ๊บ มาดูนะว่าจะได้อะไรใหม่ๆหรือเปล่าเอ้ยอันนี้ของใหม่อันนี้ของใหม่อุ้ยใช้ได้ อันนี้ของใหม่เหมือนกันนะอันนี้ก็ของใหม่ เฮ้ย เอาเรื่องว่ะทุน14ราคาขาย36นะ ของใหม่นะอันนี้โอ้ยใหม่หมดเลยอันนี้เอกลักษณ์ด้วยโอ้โห เอาละฮะทุกคน อันนี้ได้แล้วนะ อันนี้ก็ของใหม่เอ้ยเหมือนกันว่ะโอ้โหโคตรแพงทุกคนเมื่อกี้ เดี๋ยวเรากลับไปดูที่อาหารก่อนละกันนะเมื่อกี้เหมือนจะได้ของดีมาเยอะอยู่เหมือนกันนะ อันนี้เดี๋ยวอัพไปก่อนไม่แพงมากนะทุกคน อ่ะมาดูที่อาหารสิอาหารนี่ อันนี้ก็อัพไปก่อนนะไม่แพงเหลือ100,000แล้วตอนนี้โอ้โหอาหารเราเกินละคือตอนนี้เนี่ยเราเหลือแค่ตกแต่งนะทุกคน ตกแต่งเราจะเอายังไงดีเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะแพงอยู่เหมือนกันนะของแต่งอะนี่อะเดี๋ยวเปิดได้อีกนะทุกคน เดี๋ยวเรามาคิดค้นอาหารต่อแล้วกันนะ10 ครั้งจัดไปเลย มาดีจะได้ของใหม่หรือเปล่านะอันนี้ของใหม่นะอุ้ยอันนี้ก็ใหม่เอาวะอย่าซ้ำนะอย่าซ้ำนะอุ้ยอันนี้มีแล้วอันนี้ก็มีแล้วนี่ฮะอุ้ยเอกลักษณ์มาอีกหนึ่งนะทุกคนมาอุ้ย2 2ถือว่าไม่เกลือนะรอบนี้ถือว่าใช้ได้ ก็ตรงนี้เหลืออีกประมาณ300แต้มเราจะพอหรือเปล่า กดยืนยันไว้ก่อนนะ แต่งอะไรดีอันนี้ก็นี่อะไรอะสิ่งอำนวยความสะดวกมาอีกนะมาอีกปะมีอีกปะมีแต่16,000 16,000แล้วอะ20,000ทุกคนอันนี้เดี๋ยวไปดูข้างบนก่อนนะนี่อะทุกคน 6,900 จัดไปแล้วก็ 8,000 นะอันนี้ 16,000 ทีวีเหรอเรายังไม่เอาปะเอาเป็นอันนี้ก่อนไหมโต๊ะ2อัปเกรดเป็นไอตัวนี้ก่อน10,000เดียวเราซื้อไปก่อนนะอะไรถูกๆเราซื้อไปก่อนได้หรือยังยังไม่ได้นะดีบุกขั้น3เดี๋ยวทำไมเหมือนมันเพิ่มขึ้นวะเฮ้ยได้แล้วเหรอเรียบร้อยทุกคนเราได้แล้วดีบุกขั้น3นะ 38,000จัดไปโอ้เหลืออยู่ 8,000 เฮ้ยโซฟา 27,000แตกมาผมได้เงินมาแล้วตอนนี้จะจัดไปอีกหนึ่งตัวนะโซฟาโคตรแพงนะทุกคนแพงมากๆเฟสเรารับไปก่อนนะตรงนี้โอ้เยอะเลยอะโอ้โหอีก 27,000 ว่ะทุกคนแหมเอาละทุกคนตอนนี้ก็มาสู่ช่วงสุดท้ายของ part นี้ละคือเราจะมาตกแต่งร้านต่อนะตอนนี้เนี่ยเรามีเงินอยู่ที่ 360,000 บาทนะทุกคนตอนนี้เนี่ยผมได้แต่งไปบางส่วนแล้วนะตอนแรกมีประมาณ 600,000 700,000 ตอนนี้แต่งไปบางส่วนละเนาะห้องครัวก็แต่งไปบางละนะประมาณนี้เลยโอเคมาดูฮะโซนต่อไปเนี่ยเราต้องใช้เท่าไหร่นะโอ้โห 6,000 เลยนะทุกคนเอาเป็นว่าผมจะตกแต่งไปสักนิดนึงแล้วกันนะให้มันดูดีนิดหน่อยโอเคฮะเดี๋ยวดูห้องนี้ก่อนนะว่าตกแต่งอะไรได้บ้างนะมาที่ร้านค้าสิของตอนนี้ก็ คือมันค่อนข้างที่จะแพงนะทุกคน แพงอยู่นะ ตัวนี้ก็ซื้อไปก่อนนะ10,000กว่าบาท 18,000นะไม่แพงมาก ดูใหม่นะทุกคน อันนี้ก็ห้องอีกห้องหนึ่งเหรอ เฮ้ยห้องนี้ 80,000ผมจัดดีปะ ซื้อเลยก็ได้นะ 80,000 อ๋อ เอาระดับดาวให้เพียงพอผมลืมดู ทองแดง2ละ ตอนนี้ระดับไหนเนี่ย ดีบุก3 ทองแดง2 โอ้โห อีกหลายขั้นเลยทุกคน นะ เดี๋ยวมาที่ตรงนี้ก่อนแล้วกัน เนี่ย เดี๋ยวซื้อไปก่อนเลยนะทุกคน 14,000นะ เราต้องจัดไปให้หมดก่อนนะ คือของถูกๆเนี่ย เราซื้อไปให้หมดก่อน โอเค ระดับหลักหมื่นเนี่ยยังพอไหวนะ ตอนนี้ ซื้อไปก่อน อันนี้ 50,000ละ อันนี้ก็ 50,000 โอ้โห เอาวะ เริ่มถึงระดับ 50,000 กันหมดละ โอเค ปลดล็อกอะไรอ่ะ อ๋อ ไม่ ยังไม่ต้องอันเนี้ย มาดูที่ตรงนี้นะ ตรงนี้เนี่ยผมแต่งไปเยอะมากนะทุกคน ก็ยังไม่พอแฮะ ซื้อไปเลย จัดไป เปลี่ยนอีกหนึ่งโต๊ะนะ เมื่อกี้ โต๊ะที่1เราเปลี่ยนไปแล้วใช่ปะ เดี๋ยว ตรงนี้ก็เปลี่ยนไปอีกนะ 16,000 ซื้อไปเลย โอเค เหลืออยู่ 200,000 นะตอนนี้ โต๊ะ2 ซื้อไปก่อนนะ เราจัดโต๊ะให้มันเรียบร้อยก่อน ตรงนี้ 30,000 นะ โต๊ะ3 ซื้อไปเลย โต๊ะที่4ด้วยนะทุกคน เดี๋ยวเอา ซื้อไปก่อนนะ ให้มันขึ้นไปเรื่อยๆก่อน โต๊ะที่4 72,000 โอ้โห โคตรโหดนะทุกคนราคา อันนี้อะไรอะ จำนวนเงินออฟไลน์ต่อวิ อ๋อ บวก2 โอเค จัดไปก่อนนะ ของมันถูก ของมันถูกไม่ใช่แล้วหรอก ตอนนี้เหลืออยู่ 30,000 นะทุกคน ผนังเราเป็นสีนี้ดีปะ โอ้ บวก90อะนะ ปุ๊บ เรียบร้อยนะ เหลืออยู่ 10,000 กว่าบาท น่าจะซื้ออะไรไม่ได้แล้วใช่ไหม 15,900 โอ้ย อันนี้น่าซื้ออยู่นะ เดี๋ยวเราซื้อนี้ เอ้ย ซื้อได้เลย เรียบร้อยนะทุกคน การจัดโต๊ะเราก็เสร็จสิ้นนะวันนี้ มาดูคะแนนดีว่าตอนนี้มีเท่าไหร่ โอ้ มี 4,900 ใช่ปะ โอเค โอเคทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็เอาเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม มา คลิปหน้าเราต้องมาปลดล็อกทองแดงให้ได้นะทุกคน โอเค ไปเจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ